วัดโพนคำร่วมกับชาวบ้านผักขะโพนสว่างขอเชิญร่วมงานบุญเบิกบ้านบุญสัมหะเดือน 7บวชชีพราหมณ์สวดมนต์ข้ามคืนเสริมบารมีในวันที่ 14 มิถุนายน 2565 ณ วัดโพนคำบ้านผักขะโพนสว่างตำบลโพนแพงอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย กำหนดการวันอังคารที่ 14 มิถุนายน 2565 วันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 7 เวลา 17 นาฬิกาลงทะเบียนบวชชีพราหมณ์เวลา 18 นาฬิกาประกอบพิธีบวชชีพราหมณ์เวลา 19 นาฬิกาเจริญพระพุทธมนต์ฟังพระธรรมเทศนาสาราการวิชาสูตรปัญญาบารมีอุณหิสวิชัยจตุวิกทิพมนต์สวดมนต์ข้ามคืนเสริมบารมีตลอดทั้งคืน
ติยามุ สักยานังนันติ วัฒโนเอวังตวัง
ติดต่อเป็นเจ้าภาพตั้งโรงทานน้ำดื่มน้ำปานะได้ทุกวันทุกเมื่อที่พระครูสุวรรณรัตนสุนทรเจ้าคณะอำเภอรัตนวาปีเจ้าอาวาสวัดโพนคำโทรศัพท์ 084-600-9868 084-600-9868 อย่าลืมบุญใหญ่ประจำปีเดือน 7 บุญสัมหะเบิกบ้านได้กุศลมหาศาลกำไรชีวิตชำระจิตใจให้แจ่มใส 14 มิถุนายนนี้มีนัดพบกันที่วัดโพนคำบ้านผักขะโพนสว่างตำบลโพนแพงอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย